มินหลงรักกับเมืองไทยเลยครับ บ้า สวัสดีครับ ผมชื่อมินนะครับ ผมเป็นคนเกาหลี ผมอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ มินเคยอยู่ที่เมืองไทยหนึ่งปีครึ่งครับ มินไปอยู่ที่เมืองไทย เพราะว่ามินชอบเมืองไทยมากๆครับ แต่ตอนนี้มินกลับมาอยู่ที่เกาหลีแล้วนะครับ สองปีที่แล้วมินเคยไปเที่ยวเมืองไทยครับ ตอนนั้นไปเที่ยวเชียงใหม่ เชียงดาว แล้วก็เชียงรายด้วยครับ ตั้งแต่ตอนนั้นมินหลงรักกับเมืองไทยเลยครับ ก่อนไปเที่ยวมินทำงานที่เกาหลีหกเดือนแล้วครับ ตอนนั้นไม่มีลูกค้าก็เลยไม่ยุ่งครับ ไปที่ทำงานไม่ได้ทำอะไรเลย ทำแต่กินเงินเดือน อร่อยมากๆ ตอนนั้นได้เงิน สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ แต่ว่าพอหกเดือนจบเนี่ย เขาเกือบจะเจ๊งแล้ว ก็เลยเขาไล่มินออกแล้วครับ ก็เลยตอนนั้นมินไปเที่ยวเมืองไทยแล้วครับ มินชอบอากาศไทยมากๆครับ ชอบมากๆ บางคนบอกว่าบ้า ชอบอะไรร้อนจะตาย แต่มินเป็นคนที่ชอบอากาศร้อนมากๆครับ ตอนนั้นถึงเชียงใหม่ แล้วก็ออกจากสนามบินใช่ไหมครับ ออกมาปุ๊บอากาศร้อนแบบ มินชอบมากๆ แบบฟิน อาหารธรรมชาติ นิสัยคนไทย บรรยากาศ ตลาด มินชอบหมดเลยครับ สิ่งที่มินชอบที่สุดของไทยคือ ราคาอาหารถูกมากๆครับ ที่เกาหลีข้าวหนึ่งมื้ออย่างน้อย สองร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ว่าที่ไทยกะเพราหมูสับหนึ่งจานแค่ สี่สิบ บาท ถ้าไข่ดาวด้วยก็ สี่สิบห้า บาท ถูกมาก ก็เลยตอนที่มินอยู่เมืองไทยหนึ่งวันมินกินข้าว สี่ถึงห้า มื้อเลยครับ มินอยู่ที่ไทยหนึ่งปีครึ่ง มินอ้วนขึ้น ห้า กิโล เพื่อนคนไทยเรียกมินว่าหมูเกาหลีด้วย อาหารที่มินคิดถึงที่สุดคือลาบอีสานครับ มินชอบมากๆ อยู่ที่ไทยมินต้องกินลาบอีสานอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ สามสี่ วันครับ สิ่งที่มินไม่ชอบที่สุดของไทยคือ คนอื่นเขาชอบเข้าใจผิดว่ามินเป็นเกย์นะครับ แล้วก็เขาเข้ามาจีบด้วย ถ้าจีบแบบเฉยๆมินไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าแบบจีบแบบ แบบเนี้ย มีจริงๆครับ เคยเจอหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามินไม่ใช่เกย์ ถ้าจะเป็นเพื่อนก็ไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้มินอยู่ที่เกาหลีเรียนภาษาจีนในมหาลัยอยู่นะครับ ตอนแรกมินอยากเรียนภาษาไทย แต่ที่มหาลัยไม่มีคณะภาษาไทยเลยครับ ก็เลยต้องเรียนภาษาจีน ช่วงนี้มินไม่ทำงาน เรียนที่บ้านไม่ออกไปไหน อยู่ที่บ้านทุกวันก็เลยเบื่อมากๆ ก็เลยอยากมาทำช่องของตัวเองนะครับ แล้วก็ฝึกพูดภาษาไทยด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ อันยอง